สวัสดีพี่น้องทางบ้านทุกผู้ทุกคนนะครับผมมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมา พาพี่น้อง ออกไปหาเลาะเก็บเห็ดนะครับ มาทำคลิปให้พี่น้อง ได้รับชมกันเก็บเห็ดอยู่ค่ะ เมื่อคืนฝนตกแห้งแห้งบ่รู้ว่าสิได้บ่ได้พี่น้อง นี่มาเบิ่งอุปกรณ์นะครับ คุกับมีดนะ ไว้จะไปกิม บ่ได้เอาเสียมหน่อยไปนำเอามีดไปมื้อนี้ มันเป็นเห็ดอ่า แถวบ้านผมเอิ้นเอิ้นเห็ดยูคาเด้อครับ เห็ดยูคา คล้ายๆคือคล้ายๆกันกับเห็ดละโงกนะครับผมแต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นเห็ดเห็ดเห็ดขมเด้ มันมีอยู่สองอย่างเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เลยป่าปามไปจักหน่อยนะครับผม สำหรับอุปกรณ์ก็มีแค่นี้เนาะ นี่ครับพี่น้องครับ อยู่ป่ายูคานะครับเนาะ นี่ มาพอ วงแรกนะครับพี่น้องครับนี่ มันสิเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับ นี่อุยุแบบนี้ครับแบบนี้ จากนั้นครับเราก็กิมเอา นี่ครับพี่น้องครับกิมเอาแบบนี้ นี่ครับจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ เนี่ย ครับ ครับ นี่เขาที่กินมึงสิครับพี่น้องครับ นะ นี่ครับ ปลาปลาอยู่ค่ามันสิส่วนมากสิอยู่น้ำปลาอยู่ค่าครับ เนี่ย ฮะเนี่ยตั้งทีครับนี่ ไปหาตัวครับ นี่ มันขึ้นมันขึ้น มันขึ้นฝนตกนะครับนะ ใบไม้มันอันนี้มันก็สิเบิ่งง่ายจักหน่อยนะครับมันเปลี่ยน นี่พาพี่น้องนี่มันมันบาน มันบานละ มันสิเบิ่งง่ายง่ายนะครับเนาะ นี่จังซี่ครับพี่น้องครับอุยุ กินเอาเลย นี่กินแบบนี้ อุ้ยขาด นี่ครับ ไปหาหลอกเก็บครับพี่น้องเข้าบันนี่ พี่น้องครับ บานหมดแล้วไหม เสียหายเลย เนี่ย จังเสีย ส้มนี่บาน โอ้ยบานหมดละ วิถีชีวิตน้องครับ อีสานบ้านเฮา เนาะโอ้ยขาด นี่ ปาดพี่น้องครับทีแรก นี่ก็ได้พ่อเด็กแกงแล้วเนาะครับเนาะ มาเบิ่งปลานี่ครับมาเบิ่งปลานี่พี่น้อง พุ่นน่ะ มาเบิ่งงูนี่เลยออกพุ่นปาด ตะวันว่าบานนี่ว้ากิมเอา ปาดตัว เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องครับ น่ะ อืมกิมเอาสิเลย โอ้ย สอนดีว่ะนะ ขาดกับฟองกัน นะน้องทุนะ ปลาเป็นปลาเลยเป็นหมูเลยนะ โอ้ ย ไปสุดยอดพี่น้องครับ เอา นะโอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขออนุญาตเก็บเม็ดก่อน นี่ครับโอ้ เสียดายเสียดายพุ่นพี่น้องครับปาดบานหมดแล้วเดี๋ยว ไปพาไปเอาเบือพาไปเบิ้ง นี่กินมึงสิ นี่ครับพี่น้อง นี่ ปาดบานหมดไหมขึ้นฝนตกเนาะ พุ่นไหม โอ้บานหมดแล้วพ่อ เอ๊ะ ครับ บานแล้วบานแล้วบานแล้ว มาครับพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นพามาเอา เนี่ย ครับพี่ว่าเอ้ย บานหมดละ เสร็จแล้วดอกนึงพี่ บานหมดแล้วพี่น้อง ฮะโอเคครับพี่น้องครับผมขออนุญาตเก็บเห็ดนะครับบันนี่นะครับกับพ่อเด็กแกงเนาะครับเนาะ นี่ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมนะครับผม